คราวนี้เราก็กลับมาตั้งต้นใหม่ที่อาชีวะทน มันนึกไม่ออกแล้วอะ เงินมันก็มีจำกัดใช่ไหมมันเหลือเงินอยู่เมื่อกี้จากตอนที่แล้วก็คือ50 บาทใช่ไหม ก็ไปที่วิไลก็เสมือนไปเรียนนี่แหละ เสร็จปุ๊บสุดท้ายคืออาจารย์เขาก็คงรู้แหละว่าเราหนีออกจากบ้านอะไรเงี้ยนะ เขาก็เลยถามอ้าวเฮ้ยวังแล้วออกจากบ้านเหรอแล้วไปอยู่ไหนยังไงอะไรประมาณนี้คือไม่แน่ใจว่าพี่สาวอาจจะโทรมาที่วิไลหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยนะครับหรือพี่เขยก็ไม่รู้ เสร็จปุ๊บ อาจารย์ที่ท่าน เคยเป็นอาจารย์พี่เขยดูแลเราอ่ะ ท่านบอกว่า เอางี้เดี๋ยวไปอยู่บ้านครู บ้านครูเนี่ยอยู่กันเยอะเลยไม่ต้องกลัว ก็ไป นะก็ไป สรุปที่ซุกหัวนอนใหม่ของวังลั่นเล่จากบ้านแม่ตัวเอง <laughs> ก็ไปอยู่บ้านอาจารย์ฮะคราวนี้พอตอนไปอยู่ที่บ้านอาจารย์เนี่ยปรากฏว่าพอเราไปถึงบ้านอาจารย์นะก็อยู่ในซอยนั่นแหละไม่ได้ไกลจากกันมาก ปรากฏว่ามีเด็กนักศึกษาหลายคนที่อยู่ในนั้นเหมือนกันประมาณ 6-7 คนอ่ะก็เป็นรุ่นพี่ๆเราหมดเลย นะครับแล้วเขาก็จะมีแม่บ้านนะมีแม่บ้านแล้วก็มีเด็กคนนึงอยู่ด้วยในห้องนั้นน่ะก็จะมีแม่บ้านมีเด็กคนนึงแล้วก็เขาก็เลยให้วังนอนห้องนี้เพราะมันมีแต่ผู้หญิง นอกนั้นพวกพี่ๆเด็กศิลป์อะไรพวกนั้นเขาจะเป็นเด็กผู้ชายซึ่งเด็กๆนักศึกษาพวกนี้ท่านก็ไปเขาก็ไปอยู่ไปกินบ้านอาจารย์ฮะแล้วก็ทำงาน ให้กับทางอาจารย์ด้วยเพราะว่าลูกชายของอาจารย์เนี่ยทำบริษัทรับเหมาก่อสร้าง คือเนี่ยจะเป็นพวกเด็กสายศิลป์หมดเลยพวกเนี่ยเรียนเหมือนวังอ่ะคือเขียนแบบออกแบบ อะไรพวกนี้ด้วยนะครับเราก็เลยเริ่มต้นอยู่ คราวนี้พอเราได้ที่อยู่ละ ยังไม่พอ อาจารย์อีกท่านหนึ่งเนี่ยซึ่งท่านเป็นแฟนกัน ท่านก็ยังเอ็นดูเรานะท่านบอกว่าเอาล่ะครูเข้าใจ ว่า เธอไม่ใช่เด็กไม่ดี แต่มันจะเป็นปัญหาอะไรครูไม่ยุ่งละกันมันเป็นเรื่องในบ้านเธอ แต่เอาเป็นว่าครูเห็นพฤติกรรมเราอะไรแล้วเนี่ย ครูก็ อยากจะช่วย อาจารย์อีกท่านหนึ่งเป็นคนที่คอยให้เงินสำหรับค่าอาหาร ในการไปเรียนที่วิทยาลัยอาชีวศึกษานะครับ ให้เงินค่าอาหารวันละ40 บาท คือญาติก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่ใช่นะ แต่ก็อยู่ได้แบบนั้น คราวนี้เนี่ยพอเริ่มเรียนขึ้นปีที่2เทอม2แล้วเนี่ย เราเริ่มรู้สึกว่าเราคงต้อง พยายามทำอะไรดูแลตัวเองมากกว่านี้แล้วว่ะ เราควรต้องทำอะไรหาเงินเพื่อจะแบ่งเบาภาระ คนอื่นแล้วว่ะ คือนึกออกไหมเราไม่ได้วาดภาพเอาไว้ว่าเราจะต้องทำงานหาเงินมีรายได้พิเศษอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้โดนเลี้ยงแบบนั้นไง แต่นาทีนั้นมันคิดแล้ว แล้วพอเรามาอยู่บ้านอาจารย์อ่ะมันก็เริ่มมีอิสระขึ้น เราจะไปไหนมาไหนคือโอเคเราแค่บอกกล่าวท่านว่าโอเคเราจะไปนี่นี่อ่ะถ้านอกเหนือจากวันเรียนหรือว่าวันที่หยุดเรียนเนี่ยเราจะไปไหน เราก็บอกว่าเราจะไปข้างนอกนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ พอมันเริ่มมีอิสระฮะ รายได้แรกที่วังก็หวนกลับมาก็หนีไม่พ้นครับก็ไปนั่งดูดวงอยู่ที่เดิมออฟฟิศเดิมครับออฟฟิศแรกของวังนะฮะเสาชิงช้า นะเสาชิงช้าก็ยังยืนหยัดราคา11บาทอยู่ตอนนั้นนะเราก็ยังไม่ได้กล้าขึ้นราคาหรอกเพราะเราคิดว่าเรายังเด็กนะไปนั่งดูดวงแต่บางคนเขาก็ให้เกินนะวันไหนโชคดีโชคดีก็มีคนให้20 50บ้างก็ว่ากันไปมันก็ทำให้เรามีเงินส่วนตัวอย่างที่วิทยาลัยเนี่ยเขามีติดประกาศไว้ช่วง ปิดเทอมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมีรับทำงานพิเศษ เป็นพาร์ทไทม์ไปทำงานที่พาต้าปิ่นเกล้าจำได้เลย เฮ้ยไม่ใช่ ใช่พาต้าปิ่นเกล้า ไปทำอะไรไม่รู้แหละคือเพื่อนบอกเฮ้ยไปเปล่าวังหาเงินเนี่ยได้เงินเว้ยเป็นงานพาร์ทไทม์ นาทีนั้นอะไรคืองานพาร์ทไทม์วะคือบ้านเราไม่ได้เคยเติบโตแบบรู้จักคำว่างานพาร์ทไทม์ เราบอกเอ้ยไปได้เงินใช่ป่ะได้เงินก็ไปฮะปรากฏว่าก็คือไปเป็นพนักงาน PC ขายเสื้อยี่ห้อกาแบง จำได้ ทำงานอยู่15วันนะ15วันรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นช่วงปิดเทอมแล้วล่ะตอนนั้นอะ ทำงานอยู่15วันได้วันละ150ครับโอ้โหแต่ประทานโทษ ยืนจนไม่รู้สึกเลยว่าเท้าอะอยู่ตรงไหน เข้าใจคนทำงานห้างเลยครับ ถ้าวันนั้นเราไม่เคยทำเราจะไม่เคยเข้าใจเลย ว่านึงบอกทุกคนในทุกๆวันนี้เวลาที่ว่างดูดวงหรือว่าแนะนำใครหรือกล้าที่จะสอนใครเนี่ยแสดงว่าสิ่งนั้นว่างต้องรู้จริงๆว่างต้องเคยเจอว่างต้องมั่นใจ ว่างถึงกล้าสอนไม่ใช่แค่สักแต่ว่าดูดวงดูดวงดูดวงดูไปดูไป ไม่ได้เคยรู้เองไม่ได้เคยเจอมาจริงๆจะไปมีน้ำหน้าพูดไปโดยที่ อะไรแบบเนี้ยไม่ได้ไม่ วังไม่ใช่หมอดูแบบนั้นวังเป็นหมอดูที่ไม่ได้เหมือนหมอดู อย่างพอบอกว่าทำงานห้างในตอนนั้นนะ โอ้โหคุณเรายุ่งยืนตั้งแต่ 8:30 ต้องจัดบูธใช่ไหมจัดบูธจัดของ นับคัดสต็อกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแล้วก็ยืนจนถึง 3 ทุ่มกว่า ห้ามนั่งห้ามแอบนั่งจะได้นั่งก็คือตอนไปพักทานอาหารที่ต้องสลับกัน ก็ทำเฮ้ยมันก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งเว้ย แล้วก็แบบเฮ้ยเราหางานได้นี่เราหางานได้ เสร็จปุ๊บ ในช่วงที่พอเริ่มเปิดเทอมเนี่ย ก็เป็นเทอมสุดท้ายของปี2ละ เราก็ เริ่มสนใจกิจกรรม ภาษาไทย สนใจกิจกรรมคืออาจารย์เนี่ยเวลาที่เราต้องบอกแล้วว่าเราเรียนวิชาการจากเบญจมะมามันยากสำหรับเราแต่พอมาเรียนในวิทยาลัยอาชีวศึกษาธนบุรีมันกลายเป็นแบบง่ายขึ้นเพราะว่าเขาไม่ได้เน้นแบบเข้มข้นมากนะคะเอาพูดตรงๆ ไม่ได้เน้นแบบเข้มข้นมากเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างเราก็เลยทำคะแนนได้ค่อนข้างดี จนก็มีอาจารย์ภาคภาษาไทยท่านก็มาทาบทามว่า วรังคณาเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีตอบแข่งขันตอบคำถามตอบปัญหาอะไรเนี่ยแหละสักอย่างนึงไปแข่งที่สตรีวัดระฆังอ่ะ เดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมอะไรนะโต้คารมมัธยมศึกษา มันจะมีคือมันจะเริ่มมีกิจกรรมภาษาไทยแต่สรุปแล้วโต้คารมมัธยมศึกษาว่าไม่ได้ไป วั้งติดอะไรสักอย่างไม่รู้วั้งไม่ได้ไปอันเนี้ย แล้วก็ เริ่มไปแข่งตอบคำถามสุนทรภู่ นะ แล้วก็เริ่มมาแข่งกล่าวสุนทรพจน์ เริ่มแข่งอ่านทำนองเสนาะ อะไรพวกเนี้ยซึ่งเป็นกิจกรรมในวิทยาลัยครับ คือตอนนั้นได้ประกาศนียบัตรทุกอันเลย ที่1ที่2ที่1ที่2อยู่แบบนี้มาตลอดนะครับ ก็อาศัยได้ทักษะจากมัธยมที่เคยเล่าให้ฟังว่า อาจารย์จงจิตท่านเป็นคนเปิดทางให้เราได้หาพรสวรรค์เราตรงนั้นเนาะ จนพอหลังๆเนี่ยรับประกาศนียบัตรบ่อยๆอย่างที่เขาบอกกันอะเด็กศิลป์อะมันแต่งตัวซกมกนะคนอื่นก็อาจจะแต่งตัวเรียบร้อย <laughs> ก็ตัวหัวก็ซกมกอยู่แล้วยิ่งเราแบบนะเล่ร่อนอะเราไม่ได้ มีใครมาดูแลอะไรตรงเนี้ยเสื้อมันก็เรียนไปก็ปีกว่า2ปีแล้วมันก็มอซอเลอะเทอะเนาะเสื้อขาวมันก็ไม่ขาวแล้วมันเป็นขาวแก่ฮะแก่ไปทางเทา เนาะกระโปรงนี่ก็มีแต่สีอ่ะคือวาดป้ายกระโปรงถนัดกว่าป้ายฟองน้ำเยอะเลย ก็ มีอยู่อันนึงก็คือมันเป็นด้วยเนื่องของวันแม่ฮะแล้ว มันมีแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ เกี่ยวกับสมเด็จย่า วังได้ที่1ซึ่งพอมันเป็นกิจกรรมวันแม่ปุ๊บมันก็ต้องออกไปรับ ประกาศนียบัตรตรงเนี้ยที่หน้าเสาธง อาจารย์ก็เลยบอกว่าเฮ้ยเธอมานี่ เดี๋ยวครูจะให้เงินนะไปซื้อเสื้อใหม่หน่อยที่มันดูสะอาดสะอ้านกว่านี้ ออกไปมันต้องรับรางวัลวันนี้วันนี้เธอได้ชนะนู่นนี่นั่นแล้วเดี๋ยวต้องออกไปอ่านเป็นตัวอย่างให้เขาฟังด้วยอะไรเงี้ยเราก็อ๋อได้อาจารย์ให้เงินมาถ้าผมจำไม่ผิด500 บาท ไม่ใจ แล้วจะไปซื้อที่ไหน <laughs> ไม่รู้แต่ปรากฏว่าเพื่อนอ่ะมันก็บอกเฮ้ยนี่ไงไปซื้อคลองสานถูก ตอนนั้นไม่รู้หรอกว่ามันคือเขาบอกว่าเพื่อนบอกว่ามันซื้อเสื้อที่คลองสานถูกก็ไปซื้อมันก็ถูกตัวร้อยกว่าบาท80 บาทก็ มีตัวใหญ่หน่อยก็ประมาณเนี้ย100ตัว80 บาท100แต่จริงๆแล้วมันก็คือเสื้อกระสอบเป็นเสื้อมือสองไม่ได้รู้นะมารู้ตอนที่เรียนจบตอนโตมากแล้วถึงได้รู้ว่าอ้าวอ๋อเสื้อที่ไปซื้อนั่นมือสองอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ซื้อมาใส่คุณคิดดูว่าสภาพเราเนี่ยนะ ตอนที่ออกไปรับรางวัลตอนเขาประกาศชื่อมันก็จะมีรุ่นพี่ปวทพวกที่เขาเรียนพาณิชย์เรียนการตลาดเขาจะแต่งตัวเนียบๆเนาะ เขาก็จะอยู่แถวหน้าสุดเราอยู่ท้ายๆพวกเด็กศิลป์ พอเราเดินออกไปผ่ากลางออกไปเลยผ่ากลางไปรับรางวัล รุ่นพี่ปวทคนหนึ่งจำฝังใจหันมาถาม น้องน้องมารับรางวัลแทนเพื่อนเหรอ บอกไม่ใช่พี่หนูเองชื่อเนี้ยวลังคณาที่ชนะเลิศหนูเองพี่ เขาทำหน้าแบบ น้องเหรอน้องอ่านชนะเหรอ คือไม่รู้จะดีใจหรือว่าจะเสียใจดีในตอนนั้นเนี่ยแล้วก็ออกไปรับรางวัลแล้วก็ไปอะไรเงี้ย คราวเนี้ยมันเริ่มรู้สึกว่าแบบ มันเริ่มรู้สึกเฮ้ยเราเป็นคนที่ เราทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างเรามีพรแสวงมีพรสวรรค์ที่เราจะทำแค่ที่ผ่านมาเรา ยังไม่เคยดิ้นรนที่จะทำยังไม่ได้เคยได้ลองทำไม่ได้ต่อสู้ไม่ได้อะไร เท่าไหร่เราแค่อยู่กับคำว่าอดทน แต่ยังไม่เคยต่อสู้ นึกออกไหม เราแค่เคยอยู่กับคำว่าอดทนเว้ยแต่มันยังไม่เคยต่อสู้เพราะนั้นนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย เราว่าเราเป็นคนที่หาเงินได้เรามีรายได้ แล้วก็หลังจากนั้นเวลาที่เริ่มมีแข่งอะไรปุ๊บมันก็จะมีเงินรางวัลด้วยนะครับในบางกิจกรรมบางการแข่งขันก็จะได้เงิน200บาทบ้างอะไรบ้างจากคณะอาจารย์ภาควิชาภาษาไทยของอาชีวะ ก็จะได้เงินมันก็มีขวัญมีกำลังใจเนาะในการทำกิจกรรมในการทำอะไรพวกเนี้ย แล้วมันก็เริ่ม ผ่านพ้นไปมันก็เริ่มทำให้เรา ฮึกเหิม และ มันก็กลับไปนึกว่าการที่เราเรียนอยู่ณตอนเนี้ย มันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากเรียนตั้งแต่ต้น มันไม่ใช่สิ่งที่เราคิดว่าเราเก่งเลยในด้านศิลป์แบบนี้ แต่ถามว่าเราได้ความรู้ไหมในการเรียนนั้นมันได้ความรู้ที่ว่าเอามาทำเกี่ยวกับเรื่องของการไปดูบ้าน ดูที่ให้ลูกค้าทุกวันนี้ วังไม่ได้เรียนศาสตร์การดูดวงใดๆวังเคยบอกทุกคนแล้วเพราะฉะนั้น ฮวงจุ้ยของวังมันก็จะเป็นฮวงจุ้ยในแบบที่วังเข้าใจในแบบที่วังอาจจะได้ฟังมาจากคำแนะนำของพ่อบ้างอะไรบ้างจะใช้คำว่าฮวงจุ้ยเลยก็ดูจะน่าเกลียดเพราะเราไม่ได้มีความรู้โดยถ่องแท้ จะใช้คำว่าชัยภูมิเลยเราก็ไม่เคยเรียนในเรื่องของโหราศาสตร์เพราะฉะนั้นบางทีเวลาคนมาถามเนี่ยอธิบายไม่ถูกแต่บอกได้แค่ว่าวังทำให้ได้วังดูได้แต่ในแบบของวังวังจะผสมผสานในเรื่องของด้าน interior เข้าไปด้วยในเวลาดู ซึ่งมันเอามาใช้ได้ในตอนที่เรามาทำอาชีพนี้อย่างเดียวแล้วจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยเราก็เลยเริ่มคิด มีไอเดียใหม่แล้วว่า หรือว่าเรา จะเลิกเรียนดี